เนี่ยคุณเหมือนก็ได้ผ้าองค์เนี่ย
แต่พ่อมัน
งัดเข้าไป เนี่ย
อันแอปจุ้ยว่ะ เอามือมา
ขุดหลุมเจอของดีบ่เฮ้ยพระ
เสียมือนี้ก่ะ
พระสิงห์หนึ่ง อยู่ปื้นหลุมบ้าน
ทิ้งไรซ้อนครับผม โอ้บอกคนเดิมได้เหรอนะมีมือนะ
โอ้ในพศ2222
ปีทิ้งเอามือทิ้งออก จะทายหัวเข้าทายโคตรทาย
เจาะเลยมือเนี่ยมันเจาะหาอยู่
เจ้าหาเลขอยู่นี่เอง
มีครบนอก
ต้องมีพศ
กระสามห้าหลุม555น่ะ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 55
อันนึงเราอีกช่วงตัวอย่าง
กระบอกหันมัน
โอ้รู้กันเอาเจ้ามา
ตุลุงอะ
สามมันอยู่ไหน
ประจำมันอยู่ปื้นปูนบ้องกัน
เป็นกะว่านี่อย่าง
นี่ก็เล่นแช่เนื้อเป็น
เป็นว่านี่น่ะ มันเปิดโคตรเป็นหลุม
ไอ้ลูกหนีก้อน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 
ทำความสะอาดก่อน โอ้ภาพมาเกาแต่นี่นะ
ตัวเบื้องรอบๆนี่ตัวคอตัวนี่เนาะ
นี่นะเอาแล้วกัน ขนาดนี้แล้วเนาะ
ครับสวัสดีครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่าชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูเปิ้ลคุดปะพระนะครับเนาะ อันนี้คุดแปลงบ้านมั้งครับ
บ้านครับ
แปลงบ้านบริเวณนี้นะครับเป็นคุดแปลงบ้านนะครับเสาจำนวนเยอะเลยนะครับ น่ะอันนี้มาตรงเจ้าตีนี่เนาะ
ครับนั่นมีปูย่า
อ๋อนี่เป็นปูย่าเนาะเนี่ยครับตรงนี้มันก็ครับ
ครับ
โอ้ตรงนี้นะครับที่เป็นปะพระเนาะองค์ใหญ่ครับ
ประมาณ22 นิ้วอ่ะหน้าตา
โอ้องค์ใหญ่เนาะนี่นะ องค์นั่นนะครับที่เป็นคุดฮะเนาะ มันจะตั้งอยู่ตรงนี้มั้งครับ เพื่อนเอาเสียมเจาะไปหันหน่อยกะ
เจาะไปหน่อยเพราะว่าจะขยายให้มันกว้างไว้มันน้อย
อ๋อก็เลยป้าพระตรงนั้นมั้งก็ นั่นนะครับตรงนี้นะป้าอย่างอื่นเห็นไหมครับ
พระท่อนเดียวครับท่อนล่าง
พระท่อนล่างเนาะนี่พระเศษส่วนท่อนล่างนะครับเดี๋ยวเขาจะป้าท่านผู้ชมนะครับรับชมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ครับเขาอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับน้องอย่างครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปานิสาปัญญาทิพย์ค่ะ
ครับเจ้าของบ้านนี่เนาะบ้านเลขที่อย่างครับ
บ้านเลขที่73ค่ะหมู่ที่1
บ้านท่าบันไดเนาะ อันนี้ครับเป็นเจ้าของบ้านที่เปิ่นเจอพระตรงนี้ครับตอนนี้นะครับเขาอยู่กับคนที่เปิ่นถ่ายวิดีโอได้เนาะอันนี้มันก็ครับที่ว่าตอนป้าพระ
ครับครับนี่ตอนล่าง
โอ้นี่นะครับในมือถือนี่เนาะที่ตอนล่างตอนยังนะย่าอย่างอยู่ครับตอนนั้น
เอาผัง นี่ครับผังจะแปลงบ้านใหม่
แปลงบ้านใหม่เนาะ
ครับผม
ครับแปลงผังใหม่ขุดเสาเนาะขุดหลุมเสาก็เลยป้านะครับเนี่ยเป็นเลยท้ายไว้นี่นะครับ
ครับผม
นี่อันนี้ป้าคนแรกเนาะ
ป้าคนแรกครับ
ป้าคนแรกตอนป้านั้นอะไรอยู่ครับ
ไอหันไปใส่ก็ หันเปิดโพมาน้อยเดียวครับ
อ๋อหั่นเหมือนทองเลยมั้งเหรอ
เออหันเป็นสีเขียวแล้วผมมือลูบ
อ๋อหั่นเป็นสีเขียววะ
ครับ
อ๋อหั่นผ้าเป็นสีเขียวแล้วเอามือลูบๆดู
ลูบ
แล้วก็
คอดคอพอ ตอนแรกนึกว่ามันใจผ้าอีกอะ
อ๋อ แล้วก็เอาอย่างไปคุดครับ
เสียมครับ
เสียมไปคุดเนาะก็เลยหั่นว่าเป็นองค์พระมั้งเหรอ
ครับ มันปืดพอแบบหันรูปพอเป็นฐานแล้วก็
อ๋อเป็นพระอันนี้ชื่ออย่างครับ
บุญเป่งครับ
บุญเป่งนะครับเนาะคนที่เป็นพระนะครับครับนมัสการครับอันนี้เปิ้นได้นำพระเนี่ยตีคุดได้นะครับมาไหว้ที่วัดเนาะ
ครับพระที่เปิดนั้นโคตรได้วันเนี้ย
ครับวัดอย่างครับ
วัดตามบันไดแก้วตามบันไดแก้ว
ครับ
ตำบลเวียงเหนืออำเภอวิชัยจังหวัดเชียงรายครับ
ครับ
เพราะว่าหมู่ศรัทธา อันเปิ่นจะแปลงบ้านพอดีเปิ่นก็โคตร เอารถไปโคตรแล้วแต่ก็ว่าเห็นแม่สลามคนหนึ่งเปิ่นลงไปเปิ่นจะอัน ปั๊บอีกเปิ่นก็ไปป้าใส่
ป้าพระเนาะ
ครับพระพุทธรูปก็ว่ากำลังโคตรได้ก็ยังไม่ได้อัน พอสมัยไหนก็ยังไม่ได้หูเดี๋ยวจะรออันหมู่ที่เปิ่นมีความหูมีอย่างเปิ่น
ครับเปิ่นจะเข้ามาดูแล้วพิสูจน์ทำกรรมเนาะ
มาพิสูจน์
ครับเขาขออันนี้นะครับที่เปิ่นมาไหว้นี่นะครับ ครับ อันนี้นะครับเนาะเต้บักเก้เขาพอเนี่ยตอนที่ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเป็นสีตอนล่างน้ำเนี่ยเป็นออกสีเหลืองๆทองมาก็ครับ มันก็ครับอันนี้สีเขียวเนาะ นี่ครับเขาจะให้ดูองค์พระนะครับ
ใส่พระคอด้านนี้
เขียวๆเนาะ โอ้อันนี้นะครับจะเป็นสีเขียวๆนะครับ นี่นะครับเขาให้ดูนี่นะครับ ออกสีเขียวเนาะนี่ แต่ตอนที่ผมล่างหันล่างนะโยออกเป็นสีทองเนาะ นะครับ องค์จะออกเป็นสีเขียวนะครับ นี่
ให้เกียร์ซองนี้แหละ
นี่นะครับ
ฮะ
ครับหันอยู่นะครับนี่ ครับ
พอทั้งนี้พอแซงทั้งนี้นี่
พอทั้งใดครับ พอแจ้งตรงนี้เนาะนี่
เขียวเหมือนกัน
เขียวครับเขียว
เขียว
ครับ
เมินนะ
นี่นะครับยังไม่ได้รับการพิสูจน์นะครับเพราะว่ามันขุดได้มาใหม่ๆเนาะ นี่ครับ
จะเป็นนี่ได้
ครับ เนี่ยครับทั้งเพศครับทั้งเพศจากเขียวครับนี่
ถ้าเขียวมันเป็นได้เปล่า
นี่เนี่ยครับ
มันเป็นทอง
เป็นท้องสำริดมันก็ครับ
อู้ถึงว่าการมีราคานี่มีเนาะ
ครับ
โอ้เนี่ยราคาแต่ได้ผู้
ครับ นี่นะครับเราให้ดูชัดๆนะครับ
เขียวนะ
เขียวครับนี่
เดี๋ยวบอกคุณตุ๊เขาว่าอะไรนะ
จะได้ครับ
ของเป็นห้องสำริดห้อง
เป็นสีเขียวครับ
ดี
เป็นเขียว
โอ้ดู
นะครับเรามาดูตรงนี้ครับตรงนี้นี่จะเขียวนะครับ
เนี่ยพออะไรพี่ล่ะเขียวนี่
เขียว
บนด้วยแก้วว่าลุงสิงหนึ่งว่ะ
เนี่ยแกอ่านหรอแกอ่านได้
สิ่งหนึ่งมันก็
ถ้าคนเขียนได้หนังเขาอ่ะ
ครับ จากการที่เราได้ดูนี่นะครับจะเป็นองค์เป็นสำริดนะครับสำริดเขียวโบราณเนาะแต่อายุเนี่ย งามนะครับนะครับดูความอ่อนช้อยของ ครับเนี่ยครับ จะให้ดูความอ่อนช้อยนะครับ
แล้วเขาจะเอาที่ไหนมามันเจ็ดได้ไปพูด
นะครับเป็นสันนิษฐานว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับ
อย่างผ้ามือเนี่ยบ้านมือเนาะสมัยก่อน
ชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่เปิ่นมาที่วัดแห่งนี้ครับเป็นวัดท่าบันไดแก้วนะครับตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับถ้าใครจะมาสักการะนะครับกราบไหว้นะครับจากที่ผมดูนะครับ เป็นองค์ที่สวยงามนะครับเฮา องค์ลักษณะแบบนี้นะครับเฮาบ่เคยหันนะครับบ่ค่อยได้เจอนะครับเพราะว่า เป็นรูปลักษณ์ที่ เพราะว่าองค์ที่เป็นรูปอย่างนี้นะครับเป็นมือเป็นอย่างก็อ่อนช้อยนะครับเป็นศิลปะที่สวยงามนะครับเฮาบ่ค่อยเจอจะได้นะครับแล้วก็เป็นองค์สำริดสีเขียวนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นสิ่งหนึ่งไว้ก่อนนะครับ องค์พระที่ขุดได้นะครับอยู่ที่บ้านเลขที่73นะครับ แล้วก็ที่เปิ้นมาดูนะครับเปิ้นว่า หันเลข35นะ35หรือ55เนาะ ห้ามผู้หญิงจับนะครับ <laughs> อยู่ข้างหลังนะครับเป็นพระที่ อ่อนช้อยและสวยงามนะครับ ตรงเนี้ยนะครับเป็นอักขระของ โบราณนะครับที่ว่านี่ก็คือ73นะครับ73ที่ว่าตรงกับเลขที่บ้านนะครับตรงกับเลขบ้านที่ขุดได้นะครับคือ73ตรงนี้นะครับเราเจ้าบ้านเนี่ยเป็นว่าตรงนี้นะไหมเนาะ เนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น35นะครับ35แล้วก็73เนี่ยคือเป็นเลขที่บ้านเนี่ยที่เปิ้นขุดได้นะครับเปิ้นก็เลยอู้ขันไว้นะครับในพระ สำริดนะครับมาเก่าองค์นี้นะครับ
เลขแหวกหมดเนาะ
ถ้าได้เต็มองค์นี่จะสวยงามมากนะครับ ถ้าเจอเต็มองค์เนี่ยจะสวยงามมากนะครับเพราะว่าตรงนั้นนะเป็นจุดที่เปิ้นจะแปลงบ้านนะครับเลยขุดต่อมาได้นะครับถ้าขุดต่ออาจจะ มีเยอะกว่านี้นะครับหรือว่าบ่มีเฮากับบ่ฮู้ได้นะครับ เพราะว่า ตรงนั้นนะครับตรงนั้นน่ะบักกอนนี่เหมือนว่าจะเป็น หมู่นั่นจะเป็นวัดเก่าเนาะ แถวๆนั้นเนาะ ครับบักกอนน่าจะขุดปะกันพระกันเยอะนะครับแถวบริเวณนั่นนะครับ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนกับพระเสาแห่นะครับ พระลายยังนะครับเป็นของโบราณนะครับ ใกล้ๆกับที่พระองค์เนี่ยนะครับ ครับอันนี้เขาจะมาดูพระหลวงนะครับหลวงเลยครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับนี่ครับมาพอพระเนาะอันนี้เป็นตัวหนังสืออักขระโบราณมันก็ครับ
แม่นแม่นแม่น
ตรงนี้นะ
นี่คิดว่า700-800 ปีแล้ว
ลงน่าจะประมาณนะครับเนาะแต่เป็นสำริดเขียวนะเนาะ
มัน นี่เขียวอ่ะ
สวยสวยงามนะครับ
อืม
อ่อนช่อยเนาะ
พอแล้วมัน ดูเป็นโบราณขนาดละ
เนาะอันนี้จะโบราณมากนะครับดูลักษณะของนี่นะครับนี่นะครับ โอ้เนี่ยนะครับ
พอเลยพอเลย
นี่ครับมือนะครับ ลักษณะมือนะครับนะครับ หาชมได้ยากนะครับ
นี่ประมาณมันของแต้มันเป็นอันนี้เลยเนี่ย ทองเหลืองหรือทอง แดง
ครับ
ทองเหลืองทองเหลือง
ตรงนี้นะครับ
ทองเป็นทองเหลืองอ่ะ
เป็นท้องเหลืองเนาะแต่ว่าออกสำริดเนาะ
ทองเหลืองสำริด
สำริดจะเขียวยังมรกตเลยนะ
เป็นผ้าค่ายผ้ามรกต
ครับคล้ายๆพระมรกตเลยนะครับ ผมตี๋ใหญ่ยากุซ่าชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับปะกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
ขนาดดอยค่ะคนเบสดอยนะ
บ๊ายบายค่ะ